สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์พาเพื่อนๆพี่ๆคุณลูกค้านะครับมาอัปเดตสต็อกโกดังเทพารักษ์กันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าตอนนี้นะครับที่เรานะครับมี รุ่นไหนนะครับจำหน่ายอยู่บ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับมีประมาณกี่คันนะครับเผื่อ จะมีเพื่อนๆพี่ๆคุณลูกค้านะครับท่านไหนกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานเร็วๆนี้นะครับก็จะได้ดูที่เราไว้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผม <coughs> ก็ นะฮะ เผื่อจะมีท่านไหนนะครับ สนใจนะครับเข้ามาชมวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะได้ทราบก่อนเนาะว่า รถยนต์ที่เรามีตอนนี้นะมันประมาณไหนนะครับโอเคนะเบนก็พาชมบรรยากาศ โดยรวมนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ลง detail อีกเช่นเคยนะครับเหมือนตอนที่ ผ่านๆมานะครับ ปกติถ้าอัปเดตสต็อกเบนก็ไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวไหนน่าสนใจนะก็จะพูดเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเบนพามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะสังเกตว่าในแถวของส่วนนี้นะครับคือส่วนของ รถที่ติดจองแล้วนะครับก็ จะมีประมาณนี้นะเห็นนะ นี่คุณลูกค้าจะทราบได้เลยนะครับถ้าดูคลิปเบนซ์บ่อยๆว่า รุ่นไหนช่วงนี้มันจำหน่ายดีนะครับมันขายดีนะก็หลักๆก็เนี่ยตัว4ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ขายดีมากๆนะครับ เนื่องจากว่าด้วยตัว คุณภาพสภาพรถยนต์นะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยของเรามัน ต้องบอกว่ามันสวยอะผมว่าอันดับต้นๆของประเทศนะครับ สวยมากนะครับเลขไมล์ก็ ไม่เยอะนะครับเลขไมล์หลักหมื่นก็ยังเยอะอยู่นะครับผมมีทั้งแบบตัวมีหลังคาแคลิบอยนะครับแล้วก็ไม่มีหลังคาแคลิบอย นะครับที่เราจำหน่ายในราคาเดียวกันนะครับผม ไม่ได้มีการบวกลูกค้าเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ก็ แจ้งราคาทราบเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ของเราจะจำหน่ายอยู่ที่ 374,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับจำหน่ายในราคาเดียวกันแล้วนะ ไม่ได้มีการ ไม่มีแบบ 364,000 แล้วนะคือจะไม่แสนหรือจะไม่หลักหมื่นนะครับที่เบนซ์ขายราคาเดียวเลยนะครับตอนนี้นะ 374,000 บอกได้เลยครับว่าใครที่กำลังมองรถยนต์รุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่เนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะตอนนี้ นะครับเพราะว่า ลูกค้ามาช้ามาเร็วนะครับได้ราคาเดียวกันก็คือ 374,000 บาท ถ้ามาช้าอาจจะไม่ได้ไมล์หลักหมื่นไปก็ได้นะครับผมอาจจะได้เป็นไมล์หลักแสนไปแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรถยนต์รุ่นที่ขายดีนะปัจจุบันตอนนี้นะครับผม สังเกตก็จะมีอะไรกันบ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแถวเนี้ยนะครับ ที่ว่ากำลังรอปรับสภาพนะครับผม ก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับโผล่หน้ามาเจอตัวนี้นะครับ ก็พาชมเพิ่มเติมสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้า Toyota Altis 1.8 GR Sport นะครับผมปี 2020 นะครับตอนนี้ผมบอกก่อนนะ รถมันเป็นผลิตปี 20 นะครับจดปี 2021 นะครับแต่ท่านไหนนะครับที่ดูปี 2021 แท้นะครับ ก็คือผลิต 21 แล้วก็จด 21 ด้วยเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แค่คันเดียวแล้วนะครับผม ใครดู Altis GR Sport ปี 21 แท้ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับ ออปชั่นที่เพิ่มมาจากปี 20 ก็จะเป็นพวก Cruise Control นะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร Wireless Charge นะครับตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับ พลาดไม่ได้นะครับราคาจำหน่ายเท่ากันด้วยนะครับอยู่ที่ 614,000 บาทนะครับผม ปี 21 เหลือคันเดียวนะครับใครดูคลิปนี้สนใจปี 21 ราคา 614,000 บาทครับเลขไมล์ถ้าจะไม่ผิด 70,000 กว่ากิโลเมตรสภาพรถสวยกิ๊บนะครับ สวยมากนะครับ ก็ ใครดูไว้เหลือคันเดียวแล้วนะ นะครับก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเบนซ์ก่อนได้นะครับที่เบอร์โทรเบนซ์เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือ 0943534242 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เหมือนเดิม นะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เผื่อจะมี พี่ๆนะครับผู้ประกอบการ ทำขนส่งนะครับอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้มันส่งอะไรได้บ้างนะครับแต่หลักๆที่เบนซ์สังเกตก็คือตัวน้ำนะ หลักๆเป็นตัวน้ำนะครับเผื่อมี ท่านไหนนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำอยู่นะครับเบนก็ แนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ก็ราคานะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 264,000 บาทนะครับผม สำหรับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 DDI นะครับตัว BMT นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็น จด ลงเล่มนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ต้องไปแก้ประเภทรถนะครับสามารถไปใช้งานได้เลยนะครับผม รถก็ เลขไมล์มันก็แตกต่างกันไปนะครับมาเร็วได้ไมล์น้อยไปนะครับมาช้าได้ไมล์เยอะนะครับ ก็ เอาไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับตัวนี้ แต่ถ้า มีท่านไหนนะครับต้องการใช้รถด่วนเลยนะครับผมก็ โทรมาหาเบนก็ได้นะครับหรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้ นะครับเบนก็จะได้ส่งข้อมูลให้ชมก่อนนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะตัวนี้4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับมีหลังคาแคลิบอยนะครับ กับไม่มีหลังคาแคลิบอยนะครับขายราคาเดียวกันขายดีมากช่วงนี้นะครับ เบนว่าอีกไม่นานนะครับไมล์หลักหมื่นหมดก่อนนะตอนนี้ เหมือนมันจะมีเริ่มต้นไมล์ประมาณ 60,000 นะครับ ประมาณ 5-6 หมื่นประมาณนี้หาได้อยู่ นะครับ สภาพเบนบอกเลยนะครับ ตัวนี้ น็อตไม่ขยับนะครับผมสภาพน็อตไม่ขยับยังเหลือเยอะนะครับ นะแต่ไมล์น้อยแต่ที่เป็นไมล์น้อยเหลือไม่เยอะละนะครับผมต้องสอบถามเข้ามานะ โอเค อ่ะ ก็หลักๆตัวไหนที่ราคามันพอไปได้นะครับเบนก็จะรีวิว บ่อยหน่อยนะ หรือว่าถ้าตัวไหนนะครับที่ คุณลูกค้าเห็นผ่านตาแล้วสนใจเนี่ยก็ทักสอบถามเบนเข้ามาได้นะครับผมบางทีเบนอาจจะ ไม่ได้พูดถึงนะครับ ตัวแคปนะครับ เผื่อนิดนึงนะครับเผื่อสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาตัวแคปไว้ใช้นะครับ ตัว ตอนนี้นะครับที่เบนซ์ถ้าเป็นหน้า Z Edition นะครับกระจังหน้าหกเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ที่เบนซ์จะขายประมาณ 300,000 กลางๆนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับเลขไมล์ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์ด้วย 300,000 กลางๆนี่คือไมล์น้อย นะครับถ้าลูกค้ารับได้นะครับไมล์เยอะหน่อยนะครับ 300,000 ต้นๆ ก็มีอยู่นะครับผม สำหรับตัวหน้า Z Edition นะครับตัวแคป ตัวนี้นะครับผม รถ กระบะบรรทุกนะครับ เปิดข้างเปิดได้รอบด้านนะครับผมตัวนี้มีอยู่คันเดียวนะครับผม ราคาจะอยู่ที่304,000 บาทนะครับเลขไมล์คันนี้ 50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับปีไม่จำไม่ได้นะครับปี18หรือ19นี่แหละ นะครับผมมีอยู่คันเดียวนะฮะเผื่อท่านไหน สนใจไว้บรรทุกนะครับ ก็ติดต่อเป็นเข้ามาได้นะครับ รับทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะครับ สอบถามเข้ามาได้ มีคันเดียวนะครับ สำหรับเจ้าตัว Revo 2.4 หัวเดี่ยวกระบะ บรรทุกแบบนี้นะครับมีคันเดียว มาตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max Space Cab นะครับผม ปี เบนยังไม่ได้ดูนะฮะตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาช่วงบ่ายนะครับเบนยังไม่ได้ดูนะครับแต่คันนี้ไม่ประมาณแสนกว่าๆนะครับ ราคานะครับยังไม่ทราบ นะครับเพราะว่ารถเข้ามาใหม่ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามมันก่อนได้ นะครับ ก็เดี๋ยว พาชม detail เพิ่มเติมนะครับแต่คิดว่าน่าจะประมาณ อาจจะ3ไปปลายอ่ะคิดว่านะครับแต่ยังไม่ทราบราคานะฮะ โอเคนะครับ รถก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สนใจรุ่นไหนก็สอบถามเบนเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะครับ อยู่แถว สมุทรปราการกรุงเทพ ชลบุรี ฉะเชิงเทรานะครับ จังหวัดโดยรอบ แถวๆนี้นะครับเบนแนะนำว่า ติดต่อแล้วก็ติดต่อเข้ามาหาเบนนะครับแล้วก็ นัดมาดูรถกันดีกว่านะครับ นัดกันมาดูรถดีกว่า เพราะว่า อย่าง ก่อนที่เราจะซื้อเราก็อยากดูสภาพตัวจริงอยู่แล้วใช่ไหมนะครับแล้วก็ระยะทางมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับถ้าเกิดว่ามาดูมันก็นะครับจะได้เลือกไปเลย นะครับผมจริงๆที่เบนซ์ก็เปิดทุกวันนะครับ ทุกวันเลยนะครับเวลา 8 โมงนะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับนี่ แคปหน้าเก่าก็มีนะไอ้เมื่อสักครู่นะครับเป็นแคปโฉมใหม่ นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวหน้าเก่า มีเหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 334,000 บาท นะครับไมล์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับรถใช้งานแสนอัพอยู่แล้วนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไง สนใจนะครับทักติดต่อเบนเข้ามาก่อน นะฮะเดี๋ยวเบนจะคัดรถให้ก่อนนะครับลูกค้าไม่ต้องเสียเวลา มาเดินหาเหนื่อยๆนะครับ ทักเบนมาล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับว่าสนใจคันไหนนะครับเบนก็จะทำการเลือกรถไว้ให้ก่อนนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้างไม่เท่าไหร่นะครับ จะได้ไม่ต้อง บางทีเนี่ยเข้ามาเลยนะครับ เบนยังไม่รู้ว่าลูกค้าดูอะไรเบนไม่ได้เตรียมไว้ให้ก่อนนะครับเราต้องมานั่งหาให้อีกทีก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับลูกค้าก็จะเสียเวลา นะครับนั่งรอแต่ถ้า บอกเบนได้ล่วงหน้าก่อนนะครับก็จะ ดีมากนะครับดีสำหรับตัวลูกค้าเองด้วยนะครับผม ต่อมานะครับก็ ตัวนี้นะครับเข้ามาหลายคันอยู่นะครับก็คือตัว Toyota Hilux Revo ตัว 2.4 J Plus ตัว Smart Cab นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2019 นะครับสังเกตหน้าอย่างนี้นะครับจะเป็นปี 2019 ขึ้น นะครับหน้า Z Edition หกเหลี่ยมตัวนี้ฮะ เลขไมล์นะครับเริ่มต้นที่หลักหมื่นกิโลเมตรนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะ6เอ้ยผู้ผิด 300,000 กลางๆ 365,000 355,000 อะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับเจ้าตัวหน้า Z Edition ตัวนี้ นะครับรถปี 19 ถามว่าสภาพ สวยไหมค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวย นะครับรถมี หลายคันนะครับเลขไมล์เริ่มต้นตัวนี้ประมาณ 5-6 หมื่นนะประมาณเนี้ยนะครับ รถน้ำปลาร้าก็มีนะน้ำปลาร้า <laughs> ก็มีนะครับ ก็ สไลด์ข้างนะครับเป็นสไลด์ข้างสองฝั่ง สองฝั่ง ด้านหลังก็มีตัวยึดไอเนี่ยไอตัวรถเข็นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม รถ ปลาร้าก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปี 2017-2018 นะครับราคาเขาจะอยู่ที่ 264,000 บาทนะครับ ราคา 264,000 เลขไมล์ตอนนี้นะครับ หลักหมื่นก็มีอยู่นะครับผม จะเป็นประมาณหลักหมื่นถึงแสนประมาณนั้นนะครับ รถใช้งานนิดนึงนะครับรถ ใช้งานนิดนึงแต่ว่า รถสภาพนะครับก็ยังดีอยู่นะครับรถน้ำปลาร้าเนี่ยสวยๆยังมีอยู่ นะครับ ตัว4ประตูสีฟ้านะครับ ยังไม่เคยรีวิวสักทีนะฮะกับตัวแคปสีฟ้ายังไม่เคยรีวิวสักที เพราะว่าราคาเบนมองว่ามันขายใกล้เคียงกับตัว4ประตูที่เป็นสีบอลอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่า ลูกค้าซื้อสีบอลไปดีกว่าเนาะ ซื้อสีบอลไปดีกว่าเพราะว่าราคามันไม่ต่างกันเลยนะครับสีฟ้ากับสีบอลเนี่ย แต่ว่าสีฟ้ามันดีตรงที่ว่าเลขไมล์มันน้อยมากนะครับ ตัวแคปสีฟ้าเนี่ยไมล์แค่ เริ่มต้นแค่แบบ 19,000 มั้งนะครับไมล์น้อยแบบน้อยจะจัดอะครับ แล้วเขาได้ปีนะสีฟ้าปี19นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปี19เขาจะได้ปีได้ใหม่นะครับถ้าสมมติท่านไหนไม่ได้ซีเรียสนะครับกับ ตัว ตัวสีมากนะครับสีฟ้าก็น่าสนใจนะครับรถวิ่งน้อยนะครับจากการประปา นะครับ ต่อมาก็อันนี้นะครับเบนเคยพารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับสนใจ อยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับก็ ย้อนลงไปดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวที่มันราคา 444,000 นะครับผม ย้อนกลับไปดูนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัว 2.4J Plus นะครับ ปี 2019 นะครับผมตัวนี้ เลขไมล์น้อยมากนะครับ เริ่มต้นอยู่ ที่ประมาณ 50,000 โลเองนะครับ 50,000 60,000 70,000 โลนะครับน้อยมาก นะครับสภาพรถก็สวยกริบๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า อยากได้ถูกกว่านี้เบนแนะนำไปตัวหน้า 18 นะ โฉมหน้า 18 อ่ะราคามัน 374 อ่ะนะครับเลขไมล์ผมว่าน้อยพอๆกันเลยเนี่ย เดี๋ยวเทียบกันเลยเนี่ยเทียบกันเลยเนี่ยอันนี้โฉมปี 2018 เนี่ยตัวนี้โฉมปี 2019 เนี่ย เอาจริงๆนะครับ มันต่างกันที่จังหน้าเฉยๆนะ ออปชั่นภายในเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะถ้ารถเดิมๆอะครับผม เนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะ ลูกค้าประหยัดไปได้ประมาณ 70,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าดูโฉมนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเฮ้ย เป็นหน้านี้นะครับ ตัวนี้ประหยัดไป 70,000 แต่ ถ้าสมมติอยากได้หน้าใหม่ก็ โอเคนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ แต่ออปชั่นมันใกล้เคียงกันเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังคาแคลรี่บอยหลังคาแคลรี่บอยติดตั้งมาให้เนี่ยเราขายไปทั้งนี้เลยนะครับไม่ได้แกะออกนะฮะ แล้วก็ตัวสี นะครับ เราขายตามสภาพนะครับหลังคาแคลรี่บอยเราไม่ได้ทำเพิ่มเติมให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะสมมติว่าสีมันลอกหรืออะไรเงี้ยนะครับลูกค้าสนใจอยากทำเพิ่มเติมแจ้งเป็นมาได้ครับเบนแจ้งราคาให้นะครับเนี่ยเผื่อบางคนอยาก ได้สีอยากได้สีใหม่เนี่ยเผื่อหลังคามันลอกหรืออะไรเงี้ย นะครับ ราคาทำก็อยู่ประมาณ 4,000 5,000 นะ จะให้เบนทำให้ก็ได้หรือจะไปทำเองก็ได้นะครับ แคมรี่นะครับยังมีเหลือนะครับ แคมรี่ปี 2018 นะครับพวกตัว 2.0G 2.5G ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ 2.0G นะครับจำหน่ายอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ 2.5G นะครับจำหน่ายอยู่ที่ 829,000 บาทนะครับผม 2.5G ราคาณวันนี้นะครับต้องบอกว่าที่เบนซ์อะ ราคามันแล้วแต่เดือนด้วยนะครับ เดือนหน้าถ้าเขารู้สึกว่ามันถูกเกินอะไรเงี้ยครับเขาอาจจะปรับขึ้นได้นะครับผม อาจจะปรับขึ้นได้แต่ถ้า คือมันแล้วแต่เดือนนะครับถ้าลูกค้าสนใจดูไว้ ภายในเดือนนั้นเนี่ยนะครับแนะนำว่า จองไว้ก่อนนะครับผมเผื่อบางทีเนี่ย จริงๆมันปรับตลอดนะครับราคาที่เบนซ์ นะครับ โอเคนะครับ มากันต่อนะครับก็คือตัว4ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้ นะครับตัวนี้ก็ เหลือไม่เยอะนะครับผมเหลือไม่เยอะนะ ตอนนี้ใครกำลังมองหา เจ้ารุ่นนี้ไว้ใช้งานเนี่ยนะครับรีบติดต่อไปมาได้เลยนะครับผมเหลือไม่เยอะนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ก็ประมาณแสนอัพนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 494,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขไมล์นะครับหลักหมื่น นะครับที่เบนซ์จะจำหน่ายอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับต่างกัน 15,000 บาท นะครับ ไม่ได้สนใจนะครับว่า จะกี่หมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือขายเท่านั้นนะครับหลักแสน ไม่รู้กี่แสนอะนะครับขาย494ก็เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ มาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับผม ราคาก็อย่างที่เบนบอกนะครับ ปรับ ค่อนข้างปรับบ่อยนะครับถ้าตัวไหนที่มันถูกเกินนะครับผมเขาก็จะปรับ นี่ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับลูกค้าติดต่อเบนซ์มาเดือนไหนนะครับก็ เบนซ์ก็อยากพยายามให้มันจบภายในเดือนนะฮะ ในเรื่องของการจองนะเพราะว่าที่เบนซ์ ดูการจองเป็นหลักนะครับผม ก็สำหรับลูกค้านะครับที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้นะครับที่เบนซ์ ดอกเบี้ย เริ่มต้นนะครับ 2.99% สำหรับรถพวก4ประตู นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดนะครับถึง84งวดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของ ตัวคุณลูกค้าเองด้วยนะครับว่า จบที่แบงค์ไหนนะครับ นี่ ซื้อสดนะครับที่เบนซ์ไม่เก็บแวต ราคาไหนราคานั้นเลยนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่มเติมนะฮะ ตู้น้ำนะครับแบบนี้ตู้ฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 304,000 บาทนะครับรถเป็นปี 19 นะครับคันนี้จะเลขไมล์น้อยสุดนะครับเลขไมล์ที่ 50,000 กิโลนะครับถ้าเป็นตัวนี้รถจะมีอยู่ประมาณ 5-6 คันนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับซื้อสดได้ นะครับซื้อสดตอนนี้ที่เบนซ์นะครับมีฟรีค่าจัดโอน ให้ด้วยนะฮะ ส่วนซื้อไฟแนนซ์นะครับถ้ายอดจัดคุณลูกค้านะครับเกิน 400,000 บาทขึ้นไปนะครับ ที่เบนซ์แถมประกันชั้นหนึ่งให้นะครับฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดโอนให้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยช่วงนี้นะครับตู้เปิดข้างนี้ก็ ออกดีนะครับออกดีมากเลยนะฮะช่วงนี้ นี่คันนี้พร้อมส่งมอบนะครับผมล้อเงาเว็บนะครับ ถ้าเกิด คุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เบนได้นะครับก็ สำหรับคลิปการรีวิวโกดังเทพารักษ์นะครับเบนก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ 0943534242 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณนะครับที่ ดูจนถึงตอนนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเว้นไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ